ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Backrooms Escape Together ครับ ตอนนี้เป็น part ที่ ห้า แล้วนะครับทุกคน ใครที่ยังไม่ดู part หนึ่งถึง part สี่อย่าลืมไปดูด้วยนะครับ จะบอกว่าด่านนี้แอบมองยากแล้วก็ไขปริศนายากมากๆเลยครับทุกคน ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยทุกคน เดี๋ยวลองดูที่ประตูแดงว่าเปิดได้ยัง มีใครอยู่ที่ประตูแดงปะนี่ไงเปิดแล้ว
มาแล้วผมมาแล้ว
ครบละ ประตูแดงเปิดแล้วนี่
อ๋อโอเค
มามารวมกันที่ประตูแดง
เปิดแล้วประตูเปิดแล้ว
มากันยัง
หน้าประตูแดงแล้วค่ะ
ไปไปไป
มาแล้วมาแล้ว
ไอ
มีหลุมระวัง
อันนี้หลุมใช่ป่ะโอเค
ลงเลยลงไปเลย
อืมกูก็นอนอีกดิ
แต่กูจำได้ว่าถ้าเราไปตรงนู้นปุ๊บเราจะโดนอ่ะเอ้แต่เราไม่มีประเด็นสักคนเลยใช่ไหม
ไม่มีของอ่ะก็มาเราไม่รอดอ่ะครั้งที่แล้วอ่ะ
ตัว
ใช่ไหม
ตัวเปล่าพี่ตัวเปล่า
เออ
ไม่กูยังไม่เจอเลยตัวแดงๆอ่ะกูเดินทะลุมาเนี่ย
ไอ้เหี้ยแล้วทุกคนแม่งไปซ้ายกันหมดอ่ะกูไปขวาคนเดียว
ไม่แล้วเดี๋ยวนะแล้วทีนี้ต้องซ้ายขวาวะอ๋อนี่ไงให้เลือกประตูใช่ป่ะ
ใช่
นี่แหละงงเลยอะ
เดี๋ยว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 ตรงประตู
ไหนประตูวะ
รอบที่แล้วอ่ะตอนที่กูตอนที่กูตายอ่ะกูมองไม่เห็นเว้ยมันมีสีอยู่มึงดูดิแล้วมีรูปอ่ะ
ใช่ใช่นี่
อ่ะ
เนี่ยเนี่ย
มันมีรูปนี่ไง
มันมีรูปอ่ะ
ใช่
แล้วก็มีตัวขังขังตัวอะไรไม่รู้อะ
นะมัน
เนี่ยมันจะมีเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะมีกรงเว้ย
เฮ้ยแล้วไอ้เส้นแดงๆนี่คืออะไรวะพี่
ต้องเปิดปะ
เดี๋ยวเออเราต้องเปิดไว้คิวพอเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะมีตัวตัวแบบเหมือนสัตว์เลี้ยงอ่ะ
อืม
เฮ้ย
อ่าอะไรผมเคยเห็น
ระวังทุกคนทางขวานะเฮ้ยระวังทาง
อะไรวะ
อะไร
สีแดงสีแดงเห็นไหมเห็นไหม
เออเออเห็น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 เชื่อมันไล่ใครไม่รู้
สัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาด
ไหนวะ
อุ้ย
อะไรกูมาวะไปแล้ว
โดน
ไป
ล้มเลยเหรอ
หนี
โดนโดนแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคิว
ไม่มี bandage ด้วยดิ
ทุกคนทุกคนได้ยินหนูไหม
ใช่
ได้ยินได้ยินแต่ล้มอยู่เหรอ
ได้ยิน
อุ๊ย
แล้วมีประเดชอ่ะ
ใช่
เราไม่มี bandage อะดิตอนนี้บ้างเขาฟ้าน่าจะล้มอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย
ก็ต้อง
ใช่
เจอเขาฟ้าล้มอยู่ตรงหน้าประตูสีเขียวชมพูเชี่ยเชี่ยกูก็ล้ม
โอ้ยเอา
ไอคิวล้มยังถ้าล้มแล้วพี่จะล้มเลยงั้นอ่ะใช่ไหมล่ะ
เชี่ยกูก็ล้มเรียบร้อยเขาฟ้าล้มก่อนน่าจะไม่รอดก่อน
เพิ่งรู้ว่ามุมมองคนตายไม่เห็นอันนี้อ่ะ
เนี่ยมีเพลงอยู่ทางขวา
ใช่ใช่มาแล้ว
ไปซ้ายแป๊บนึงมีของไหม
มุมมองมุมมองคนไม่รอดมันจะแบบ
มี orange juice
รู้สึกสภาพดีกว่าไอ้มุมมองคนเล่นอะ
ใช่
เนี่ยข้างหน้าเนี่ยเราต้องไปปิดเพลง
ไม่เงยเดินไปดูตัวเขาฟาดโดนไอ้ตัวแดงฟาดเลยแล้วไปดูอย่างยาก
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอยู่ไหน
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ไอ้คิวแล้วมันอยู่ไหนวะสวิตช์สวิตช์ปุ่มกด
เออ
ผมไม่ได้ยินเลย
มันจะมีเสียงตีดอยู่อะเสียงสวิตช์ปุ่มกด
เจอแล้ว
มันยาวมากเลยใช่ปะไอ้ตรงเนี้ยเฮ้ยนี่ไงบุตรรินเสียตีดแล้วเมื่อกี้
อันนี้
เย่เย่ละดี ไหนไหน
นี่นี่นี่พี่พี่เจอแล้วพี่เจอแล้วคิวอยู่นี่
เหล็กเหล็กสองอันเว้ยไอ้เหล็กอันนึง
อ่ะอยู่นี่นี่พี่เจอแล้วเปิดปิดอันนึงละเดี๋ยวไปต่อ
ได้ยินแล้วพี่
ตามเส้นสีน้ำเงินต่อ
โอ้เราไม่เห็นเส้นสีน้ำเงิน
ไอคิวเอา
อ๋อมันเป็นเส้นสีน้ำเงินเหรอ
น้ำเปล่าพี่มีเต็มเลย
ได้พี่เอามา
มันมีพี่
อ่าโอเคโอเคตามมาตามมาเส้นสีน้ำเงินนะ
อ่า
พี่พี่ทิ้ง
กูเห็น กูเห็นมุมมองคนไม่รอด อีกแล้ว
orange juice สองอันตรงนี้
ชีวิต
โอเคเก็บแล้วเรียบร้อยพี่
พี่บินยังไม่ได้เคยเข้าห้องนี้เลยดิ
โอเค ตอนนี้เส้นสีน้ำเงินมันไปต่อไม่ได้
<laughs>
เมื่อวานไปแค่ถึงห้องเมื่อไปเมื่อไอ้วันนี้ไปรูปห้องรูปกูก็นอนเมื่อวานเข้าประตูมากูก็นอน
วะเราต้องกลับ ตามเส้นสีน้ำเงินนี่แหละ
โคตรเจ๋ง
ที่สุดต้องเปิดสามอันเนาะพี่จำได้ว่าต้องเปิดสามอัน
เป็นสามอันเพื่อน
ตามเสียงตีดไปอ่ะ
ไอคิว
ไอคิวเจอบ้างสักอันยังเนี่ย
เออ
เอาไปดิ ไปสิ เอ้ย
ติดกล่องติดกล่องน้อง โอ้โห
ตามเส้นสีน้ำเงิน ตามเส้นสีน้ำเงินไป
ตามเส้นสีน้ำเงินไป สักพักไอคิวตกหลุม
ฮาเลยนะ
แต่ว่าไอตรงหลุมมันแม่งชัดจัดเลยนะเวลาเราสแกนอะ
อ่ะกูไม่ได้ยินเสียงเพลงแล้วไอ้เหี้ยแบบนี้น่ากลัวนะเว้ย
โต๊ะโต๊ะน้อง
มาไกล
เฮ้ยทำไมตรงนี้มันโล่งๆวะ
เติมอ่ะ หายละ
มันมาไกลเกิน
ไม่คิว
ดีไหมวะ อ้าว
อยู่แถวนี้เหรอ
พี่ทำไม ทำไมทำไมอยู่ดีมัน ใจเต้นวะอ๋อหิวนี่หว่า
ทิ้งได้ปะ เอาเปล่าพี่มีอีกเยอะเลย
เออเพลงผม ไม่เป็นไรพี่กินละเมื่อกี้ลืมกินไปเลย
จะรอดหรือเปล่านี่แหละเดินหาห้องเนี่ยหิวตายเลยอะ
ไปไหนต่อวะเนี่ย
อืม มันมันลดไวอะเห็นมันเติมบอกว่ามันลดไวนะ
ไอ้คิวมันมีมันมีไปทางนู้นว่ะ
เอาไอเดีย
แยกแมป
แยก
ได้ได้พี่ไปทางไหนอะ
พี่มาทางนี้แหละ
อ้าวพี่ไปทางไหนวะ
เอ้ย
อ๋อพี่มาทางนี้โอเคเดี๋ยวผมไปทางนี้ จิบจิบจิบ let's go let's go เอ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแบบเหี้ยนี่แม่งมึนหัวจริงว่ะ
<laughs>
เห็นไหมล่ะ
เฮ้ยได้ยินเสียงติ๊ด
แล้วตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงเอ้า
พี่เติมพี่เติม
เอ้า เมื่อกี้ได้ยินเสียงติ๊ดจากจอยคิวอะ
พี่เติม
ไม่
ได้ยินเหมือนกันพี่
พี่พี่มานี่กับผมหน่อยดิผมเห็นตัวอะไรไม่รู้อะ
ตอนนี้ มันกลัวมันกลัว
โอ้ยเอ้ย ปุ่มสวิตช์อยู่ตรงหน้า
พี่อยู่ไหนอะตอนเนี้ย
อยู่แถวนั้นเลย
อ๋อผมเห็นพี่ละใช่ป่าวะ
อืม
เออ
กูเติม
มันเหลืออีกอันหนึ่งอะคิวว่า
ตรงนู้นน่ะตรงไปกับผมหน่อยดิตรงนั้นผมไม่กล้าไปว่ะมันมีตัวอะไรไม่รู้แดงๆลอยอยู่เต็มหมดเลย
เชี่ยจบละ
ใช่ใช่ใช่อันนั้นมันทางกลับประตูเว้ย
แต่มัน
ทางทางที่เราต้องเลือกประตูอะแต่ว่า
มันมีเศษติดตรงหน้าคิวอะ
มัน
เมื่อกี้
มันยังเปิดประตูไม่เสร็จอีกมันต้องทำสามสามอันนะ
แบบมันลอยอยู่ข้างบนน่ะไอ้เหี้ยเต็มเลย
อุ้ย เป็นคน
พี่ไปไหนนะ
ปตตหรือเปล่าเมื่อวานก็เห็น
ใช่เหรอ
ใช่มันเหมือนคนแบบโดนห้อยหัวพี่
ที่น่ากลัวเหมือนกันนะ
อืม เฮ้ยชีวิตที่มองไม่เห็นอะไรเลยนอกจากสีขาวดำตั้งแต่เมื่อวาน
ไปทางไหนวะ อันนี้
เออไม่เคยเข้ามาเลยพี่เห็นไหมแบบนั้นเลยพี่
เฮ้ย ไอ้นี่มันคือมันคือไอ้กิ่งไม้ห้อยปะ
ใช่ใช่มันจะแต่ว่าในนั้นน่าจะเป็นสีแดงพี่
หายัง
มองมองอีกทีอะ
อ๋อ
เหมือนไอ้ลำโพงปะ
คิวอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่พี่เมื่อกี้ผมเห็นตัวแดงๆอีกแล้ว
มันคือไอ้ตัวไอ้ตัว
เออ
อุ้ย
ด่านแรกอะปะ
มันจะไม่ทำร้ายเราเว้ย
ใช่ ใช่ใช่เพราะว่ามันมันจะเอาพวกไอ้
อ๋อมันไม่ทำอะไรแล้วใช่ปะ
เออแต่ว่าปัญหาคือเราต้องกด
ปีศาจทั้งหมดอะอยู่ในห้องนี้อะพี่
อ๋อ
anxiety จะหมดยัง
ที่มันอยู่บนประตูใหญ่ๆอะ
เอ่อยังอีก
อืม
ในนั้นยังมีน้ำแอมมอนอยู่
แต่ไม่รู้ความหมาย
เออโอเค เอ้พี่ไม่ไม่รู้ว่ามันจะไปทางไหนวะอะไรนี่ครับ
เมื่อกี้คิวไอ้คิวได้ยินแล้วอะ
ที่อยู่ข้างในนี่ทำไมผมเห็น
ใช่ใช่ตรงฝั่งไอคิวอะจอไอคิวพี่ได้ยินเสียงตีดเมื่อกี้
อยู่หลังพี่อยู่หลังนี่
อ๋อใช่เหรอ
แต่ไอคิวมันกลัวมันเลยวิ่งกลับไอ้เอ้ย
ไม่เห็น
ไอตัวแดงๆอยู่ปะวะ ไม่มีไหม
มันกลัวเกินมันไม่ได้ลอยอะนะพี่มันแค่ลอยอยู่นิ่งๆเลยไม่ได้ไปไหนเลยอะ
มีมีตามพี่ไป
อ๋อ
ใช่นี่เหรอเหมือนเราเคยมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เนี่ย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 
เฮ้ยใช่เอ้ยเออเออ
นี่แหละไอ้ชิ้นนี่แหละพี่ไอ้ชิ้นนี่แหละ
แล้วแล้วไอคิวเดินไป มันเดินวิ่งเข้าไป
อ๋อโอเคไม่ต้องกลัวมันไม่ทำอะไรหรอก
อ๋อเนี่ยเห็นไหมพี่มันลอยอยู่เห็นไหม
อ่าพี่เห็นละ
โอเคไม่ทำอะไรนะ
เออ ไอคิวตกใจอะ
เออเราต้องมากดแบบตรงนี้
อ่าบุญเติมกดเปิดละ ได้ยินเสียงตีดละ
เฮ้ยได้ยินเสียงปุ่ม
นี่
วิไวไวอยู่
โอเคครบ
โอเคคิวเรียบร้อยมันบอกว่า shoot the light door ไว้เชี่ยแล้วพี่จะรู้ได้ไงว่า
เนี่ย แล้วภารกิจภารกิจกูไม่ขึ้นเนี่ย
light door คืออะไรอ่ะ ถูกปะ
ชูดเดอะไลท์ดอ
มันไป
เออ
แต่ผมผมขอดูป้ายได้ไหมเดี๋ยวผมไปดูป้ายเผื่อผมรู้
บอกฝั่งนู้นนะพี่
เย็ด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 
ไม่งงชิบหายเลยเว้ย
ที่ไหนวะ
เดี๋ยวผมรู้
พี่เดินพี่เดินไปตรงไหน
เราต้องกลับไปทางเดิมคิว
มากลับไอ้กลับไอ้ตามเส้นสีเหลืองไปไอ้สีเงินไปเดินได้ปะ
ใช่ใช่ไอจุดมันจะไปจุดแรกจุดที่เขาฟังกับไอ ไอวินตายอ่ะ
โอเค
แล้วมันจะมีสามประตูเว้ยแต่พี่ไม่เข้าใจว่าพี่ต้องเลือกประตูไหนนี่แหละ
อืม
ผมไปดูให้เผื่อผมรู้
อันหนึ่งโอเคได้
แต่พี่ว่ามันน่าจะต้องเกี่ยวกับไอ้ ตู้สามตู้ที่ร่วงลงมาที่ตอนแรกที่เมื่อกี้พี่เข้าไปพี่เห็นแค่ประตูใช่ป่ะแล้วก็มันจะมีเดี๋ยวมันจะมีไอ้ตัวถูกขังโผล่มาสามตัวใช่ป่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยที่มึนหัวจริงอ่ะไม่เกี่ยง
เชี่ยแล้วไปทางไหนต่อวะเนี่ย
ใช่พี่ ก็คือสามสวิตช์นี่แหละเปิดสามตัวนี้นี่แหละ
ไปไม่ได้เหมือนกันนะพี่พี่ไปทางไหนอะ
อ๋อ
มาแล้ว พี่ไปนี้แล้ว
แต่ไม่รู้ความหมายนี่แหละพี่
ไปทางขวาทางขวาตรงนี้เหมือนจะเหมือนจะเหมือนเหมือนจะตรงนี้ตรงนี้พี่ที่พี่
แต่ว่ามีสามสีนะ
ใช่ใช่ใช่
มากดไอ้นั่น รอบที่สอง
อันแรกปะ
แต่ปุ่มสวิตช์เป็น
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
ไอ้ถูกแล้วถูกแล้วคิวถูกแล้วถูกแล้ว
สีเดียวกันหมดเลยใช่ป่ะ
สีน้ำเงินพี่
เลยใช่ปะ
โอเค
เดี๋ยวนะฮะ
ไม่น่าเกี่ยว
ข้างหน้าเราก็จะถึงละ มันให้เลือกสามประตูเว้ยแล้วมันจะมันจะขัง monster ไว้สามตัว
อืม
อืมแล้วแปลว่าไอ้ monster มันไม่ได้ขังอะดิ monster
ทำไมกูไม่ได้อยู่ฉากนี้อีกแล้ว
ด่านเนี้ยมันไม่ได้ขังไว้
<laughs>
เนี่ยเนี่ยเห็นบ้านทางซ้ายในคิว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เนี่ยเนี่ยมันโดนขังเว้ยแล้วพี่ไม่เข้าใจว่าพี่ต้องเลือกตัวไหนเว้ย
ชีวิต
โอ้ยเสียง
เดี๋ยวนะ
เราไม่เห็นสีอะพี่
เออ
มันต้องมีบอกสิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งนะ
อืม
ประตูก็ยังไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยโอ้
นี่ไงสีป่ะพี่อันนี้สีส้มอันนี้สีเหลืองสีชมพู
อ่ะ
ไม่เออเออสีต้องตรงกับประตูเป็นรูปปะ
ไหนตรงไหน
อันนี้เป็นตัว
รูป
อันนี้มีตัวอ่านี่เส้น
อ๋อ อันไหนถูกหรือเปล่า
เส้นสีชมพูชมพูเขียวเขียวแล้วก็น้ำเงิน
เออเอออาจจะไหนถูกปะ
ไม่น้ำเงินมันไม่มีมีแต่ส้ม มีส้มเหลือง
ทำไมไม่ได้อยู่อ่ะ
ชมพู
<laughs> เศร้าอ่ะ ไม่ได้อยู่
ส้ม
เออ
อีกแล้วอ่ะ
เหลือง
ตรงนี้ไม่ตรงนี้ไม่มีประตูเหลืองว่ะ
ไม่มีเหลืองมีแต่ส้มกับชมพู
มีประตูส้ม
อ่ะอันนี้ดีดี
ซึ่งเขียวหรือว่าจะเป็นเขียวอะพี่
มีแววมีแววเว้ยมีแวว
อืม
ไปแล้วคิว
ปะ เพราะว่า
แต่นี่ปะ
ไม่รู้ว่ะ
ส้มส้มไอ้ส้มกับชมพูมีอ่ามีแต่ว่าเขียวมันไม่มีมันแปะเพื่อนอยู่อันเดียว
อืม
ลองดูปะ
ไป
ต้องลองให้คนหนึ่งลงไปก่อนเนาะ
พี่ก็ไม่รู้ว่ะเอาตรงไป
เราเดาที่เดียว จะถูก
ตามทฤษฎีคิดว่าอาจจะต้องแบบแต่จะเห็นแล้วประตูมันมีสี
นี่ไงอ่านี่ไม่ใช่ที่นี่เป็นรูปป้ายนี่หว่า
ใช่
ไม่น่าจะต้องโดดลงไปปะ
ไม่แล้วพี่แล้วถ้าถ้าเราไปอีกทุกประตูอะไม่ก็จะเจออย่างเงี้ยเว้ย พี่เลยไม่เข้าใจว่าเราต้องลงไปหรือเปล่า
แต่ลงไปวันตัวเองอะ
เป็นนะมันต้องมีที่อะไรบ้างแน่ๆเลย
ไม่ถูกหรือเปล่า
ไม่ถ้ามันเป็นเหมือนกันหมดอะอาจจะต้องลงไปจริงๆแหละ
เราต้องเลือก monster เหรอ
ใช่พี่
หรือว่ายังไง
แล้วคือตรงนั้นอ่ะมันจะมีรูป
อืม
monster ตัวใหญ่
ไอ้เหี้ยกูก็ไม่กล้าลงถ้าลงไปปุ๊บตายทำไงเนี่ย
เริ่มใหม่อะน้อง
ไม่รู้ว่าแต่มันแต่ตอนนี้มันมีแปลกๆอย่างเดียวคือก็คือสีไว้พี่
เออ แล้วเราคือเราต้อง
ถ้าจะ
เราต้องกระโดดลงไปเหรอวะ
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ๆมีทางเข้าทางเดียวอะไรเนาะ
เนี่ยมันมีเส้น
อืมมันไม่เหลืออะไรแล้วอะ น่าจะต้องโดดจริงๆว่ะ
เฮ้ยพี่ ไอ้เส้นน้ำเงินเนี่ยมันตรงมา
อืม
มันตรงมาสีนี้อ่ะ สีนี้ ก็คืออันนี้
มันก็มา
เออมันก็มาทุกอันนี่หว่า
มาทุกอันนะ
น่า คิดว่าน่าจะทฤษฎีแรกที่บอกว่าสีเขียวอะ
ที่ต้องสีตามตรงอะเนาะพี่
อืม
แป๊บนะผมขอสแกนดูข้างบน
ตรงกงเลยอะ
ไม่มีอะไร ข้างหลังมีอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ
เอาไงดีวะ
เฮ้ย
รูปปั้น
เฮ้ยพี่
ตัวซ้ายสุดมันเป็นเป็นคนปะ ตอนแรกมันมันต้องเป็นไอ้ตัวนั้นปะถ้าถ้าเป็นในด่านที่ผ่านมามันจะเป็นไอ้ตัวปากนกอะแต่นี่มันเป็นรูปคนไปแล้วอะ
นี่คืออะไรวะ
เออ
ปกติ
อ๋อก็หันข้าง
เอาเหี้ยไม่เห็น
โอเค
เดี๋ยวต้องดูมุมมุมเดิมแบบ
ไปประตูนี้ก็ไปไม่ได้ติด
มุมนี้ก็เปิด
อ๋อเป็นตัวเดิมนี่หว่าหันข้างก็เป็นไอ้ตัวปากนกอยู่ดีเป็น
อืม
ใช่ใช่
ไอ้ตัวด่านสองไอ้ด่านที่ไฟดับแล้วมันจะวิ่งมาไล่เราอะ
เนี่ย มัน สีแดง ชมพู เหลือง ส้ม ชมพูเหลืองส้มไม่แต่ชมพูกับส้มไม่มีเหลือง หรือว่ามันต้องผสมสีเหรอ
อืม
อ๋อ
แล้วส
ไม่รู้
ี
ไปออกผสมสีได้ยังไงวะ
ถ้าชมพูผสมกับสีส้มไปทางไหนดีวะ
ไปใหญ่แล้ว
มึงต้องลองทุกความเป็นไปได้แล้วเนอะทุกคน
ผมลองไปทุกห้องได้ปะอยากลองดู
นักวิทยาศาสตร์อะ
ไปทุกห้องได้แต่ว่าสุดท้ายมันก็จะมีแบบมันจะมีรูอยู่อันนึงอะ
ยังต้องลองเลย
กับประตู
มีแค่หลุมเลยอ่ะ
ผมว่าน่าจะต้องลงว่ะพี่
เออแต่เราจะลงอันไหนอะ
อืม
สีเขียวปะล่ะคิวคิว
แต่ผมมั่นใจผมมั่นใจนะผมมั่นใจสีเขียวใช่
อ่า
นี่นี่
คิว
ดี
เฮ้ยเอางี้คิว
อ่ะ
แล้วถ้าถ้าสมมติว่าตัวเลือกที่สองเองจะเลือกอะไร
ฮะถ้าตัวเลือกที่สองเหรอแป๊บนึงนะผมขอดูรูปตรงนี้ได้ป่ะ
เออ
แสดงว่าถ้าไม่ถ้าไม่ใช่
มันตรงกับข้างหน้าป่าวะ ตรงนี้เป็น
เดี๋ยว
รอบต่อไปเราลงหลุมใหม่พี่
อีกา เป็นแบบมีเขี้ยวมีไอ้เหี้ยนั่นมี
อืม
อ่ะ
อะไรนะมีหงอน
ถ้าสมมติว่าเองโดดลงไปแล้วผ่านก็จบแต่ถ้าไม่ลงไปพี่ต้อง
ไอพี่น้ำน้ำผมจะหมดอ่ะพี่มีป่ะ
อืม มีมีมีอันนึงนี่อ่ะโอเคทิ้งละ
เนี่ยเดินหาจนตุยแบบนี้แหละ
นี่นี่นี่
อืมมันมันเหมือนมันพลังงานไอ้พลังงานไม่หมดโคตรไวอะ
มา โอเค
สติอะค่า
อืม
ต้อง
เอา
สติอะ
ลงแล้วพี่ไม่งั้นตาย
ไงคิว อ่ะเองเองสีเขียวนะแล้วให้พี่เอาอะไรถ้าถ้าเกิดว่าไม่ผ่าน
อ่า
กลัวมันจะต้องโดดไปด้วยกันนะดิประเด็นอะ
ไอ้เขียวเหรอ
เหมือน
อืม
ผมดูก่อนแป๊บนึงนะ
ไอ้ตอนเราขึ้นลิฟต์อะนึกออกปะ
อีกรอบ
ที่เวลาลิฟต์ลิฟต์ถ้าคนไม่ครบอะมันก็จะไม่ออกอะ
ส้มแดง
นั่นดิพี่ มันจะไปเหรอถ้าไปคนเดียว
อีกาไอ้นี่
ออกความคิดเห็นไม่ได้
แล้วก็ตัวนี้ไอ้ตัวนี้คือตัวนี้
เอาความใช่มันพูดไม่ได้
ตุย
เนี่ยไอ้ตัวชมพูเนี่ยคือไอ้นี้
คนตัวนี้มีสิทธิ์พูด
แต่ว่าชมพูมันผิด
อืม
อืม
ชมพูมันคือไอ้ตัวนี้มันไม่ใช่สีเหลือง
ชมพูมันผิดอยู่ ใช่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 ชมพูมันผิดอยู่อ่ะฮิว
อันนี้ส้มอันนี้ส้มก็คือส้มไอ้นู้นไอ้นู้นมันคือส้มก็ถูกแล้วเอ้ย
เออ
ส้มพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยจะ
ส้มเหรอ
อ่า
ส้มจะแดงจะอะไร
นี่ไงเพราะมันมีถูกอันเดียวอ่ะอันนี้สีส้มใช่ไหมล่ะเป็นอีกาก็คือป้ายมันถูกอยู่อันเดียวอ่ะ
ใช่ ใช่คิดเหมือนกัน
สีส้มอ่ะ
สีต้องถูกกับ monster ในกรงหรือ
ซึ่งชมพู มันผิด
เออ
เปล่า
มันไม่ใช่มันไม่ใช่ตัวนี้
ใช่ใช่สีต้อง สีมันต้องถูกกับ
มัน
อ่า
monster ในกรงอ่ะ
เป็นตัวของไอ้ตัวนี้สีเหลือง
ใช่พี่
หรือสีที่สีเขียวมันก็ผิดเหมือนกัน
ประตูเป็นสีแล้วข้างบนประตู
มันสีเขียว
อ่าโอเค
จะเป็นรูป monster
แต่
เออ
นั่น
อ่า
ชัวร์
ผมว่าน่าจะเหลืองอ่ะพี่ไปเหลืองผมไปเขียว
โอเค คิวคิวกันพี่ไปส้มนะ
โหเขาแยกกัน
โอเคโอเคพี่ไปส้มเดี๋ยวผมไปเขียว
เอาแล้ววะ โดดเลยจังหวะนี้
เจอกันน้องไปแล้ว
ไปแล้ววุฒเตอร์
เป็นไง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยสีส้ม
เฮ้ย
เฮ้ย
ถูกสีส้มถูก
ไม่เป็นไรนี่
สีส้มถูก
คิวยาลง
ไอคิวลงไปยัง
ลงเลย
ไอคิวไม่รอดเหรอเรียบ
คิวไม่รอด อุ้ยพี่เจอคนเดียวอ้า <laughs> คิว
โอเคกูตาย
เดี๋ยว
คิวมึงคิดถูก
เออ
ได้เหรอ
อ่าแล้วไง
จริง
เอ้ย
monster รูป monster กับสีต้องตรงกับในกรง
เอ้ยไอ้เหี้ย
ใช่ไหม
ไอ้เหี้ย
กูเดาถูก ไอ้สัส
แล้ว
เออกูคิดเหมือนมึงเลย
แล้วเดี๋ยวบุตเตอร์ก็จะฆ่าตัวตายเพราะบุตเตอร์บอกว่ากูกดดันกูทนแรงกดดันไม่ไหว
เอาไงดีวะ เฮ้ย
เกียร์คิดสั้นแน่เลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันมาหากู
<laughs>
เฮ้ย โอ้พ่อมึงไอ้เหี้ยมันโคตรเยอะเลยหลุมอะ
ตามหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะติดตาม
ตันตัน
เอ้าโอ้โหทางตัน
กลับค่ะ
เอาเหลือจะเชื่อ
สู้ๆเพื่อนเหลือมึงคนเดียวแล้วมึงคนแบกแล้วตอนเนี้ย
ไอสัตว์ คือ เฮ้ยถ้าถ้าสมมติว่าเพื่อนเห็นกูว่ากูขี้ขลาดอะไม่ได้ไม่ได้
เออ
ต้องนี่มันเป็นเขาวงกุฎปะ
เขาวงกุฎเขาวงกต
เฮ้ย
เออพูดถูกปะเนี่ย
เออวงกตวงกต นั่นแหละนั่นแหละ
ไอ้เอ้ย
ไอวิน
อะไรกูดูมึงอยู่เพื่อนทุกคนดูมึงอยู่
กูไม่ไหวแล้ว
เรียกเพื่อนแล้ว
พ่อมึงไอ้เหี้ยโอ้โห
สู้ๆน้อง สู้ๆเพื่อน มึงทำได้มึง
เชี่ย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 
ภารกิจไม่ขึ้นเนาะ
เชี่ยจริงๆอ่ะควรจะเป็นไอคิวนะที่อยู่ตรงเนี้ย
เราอะตัวเราอะตัวเราไม่เห็นภารกิจ ไอคิวก็กลัวเหมือนกันเชื่อกูดิ
เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้ว
เฮ้ยเป็นผมผมไม่กลัวหรอกผมโดดลงไปในท่อนั่นแหละเอาจริง
สติแตกอะไรคิวคนเดียว
เฮ้ยนี่นี่ปะนี่ปะนี่ปะ
เฮ้ย ไอ้ที่นี่มันทางเดิม
โอ้ยเหี้ย
ทางเดิมปะวะ
เฮ้ยมันได้ยินไหนเหี้ย
ทางเดิมปะวะ
เฮ้ย
เดินไปไหนอะ ไป
ได้ทางเดิมทางเดิม จริงกูแกล้งตกไปเพื่อนก็ไม่ว่านะเพื่อนไม่รู้
อ๋อ ไอ้เชี่ย
โอ้โหแม่ง ลงมาในนี้ต้องหาทางไปอีกอะ รอดปะ
เราอยู่กับจุดนานมาก
เยี่ยม เออ
อ้าวเออเฉย
อ่ะเออใช่ เฮ้ยโหแล้วแม่งจะรู้ได้ไงว่าต้องไปทางไหนวะ
เดาไงพี่
อะไรยะ
ใช้ใจนำทาง
เฮ้ยชิบหายแล้วแล้ว sanity กูจะหมดแล้วของในตัวกูคือถ้ากูแดกพวกกูตาย
ไอ้เหี้ยขวดน้ำนั่นนี่ว่ะ โอ้ยเย้ยชีวิต
ใช้เป็นเน็ตได้ปะใช้เป็นเน็ตกับตัวเองได้ปะ
ไม่มีไม่ใช่หรอ
ไม่มีไม่มีใครมี bandage
ไม่ไม่พี่ไปเติมมีบอกบอกผมอยู่ว่ามีเป็นเน็ตอยู่อันนึง
เรามาไกลเท่านี
อ๋
้
อ
ก็ดีเหลือเก
เฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งคิดสั้นเฮ้ยนี่ไง
ิน เฮ้ยกูเจอทางออกไปแล้วแล้วไอ้เหี้ย ถ้าถ้า
ไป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 
ถ้ากูตายก็เฮ้ย
เฮ้ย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 
ทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ย
โอเค โอ้ยสวัสดี